ก็สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนานๆจะได้มาทำคลิปสักทีนะ แล้วก็วันนี้เป็นวันสงกรานต์นะผมก็มา เที่ยวที่ตลาดดอนหวายนะครับ จริงๆตลาดเนี่ย มันก็มากันบ่อยแล้วล่ะ แต่ว่ารอบเนี้ยเรามาตรงกับวันสงกรานต์พอดี แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในตลาดเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างในช่วงวันสงกรานต์นะ ก็สำหรับวันนี้ผมก็มากันแต่เช้าเลยนะครับ ตลาดดอนหวายเนี่ยก็คือได้รับบทเรียนกันมาแล้วแหละว่าถ้ามาแต่เช้าเนี่ยโอเคที่จอดรถมีและอากาศไม่ร้อน แล้วเป็นช่วงเมษาด้วยนะ ก็ยังไงก็มาเช้าก็ได้เปรียบครับ คนก็ไม่เยอะด้วยนะ คนก็ยังไม่ค่อยจะ ตื่นกันนะครับ หลังจากที่สงกรานต์ผ่านไปเนี่ยเมื่อคืนน่าจะหนัก ในบริเวณตลาดเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเคยมานะก็จะเป็นพวกอาคารไม้นะ ก็เหมือนจะเป็นออกแนวตลาดโบราณนะครับ แต่ของกินเยอะจริงๆเลยนะ ตลาดเนี่ยก็คือใครมาเนี่ยที่แบบคิดอะไรไม่ออกเนี่ย เข้ามาในตลาดเนี่ยโอ้โหละลานตาเลยครับ ทั้งผลไม้ทั้งของกินนะ แล้วก็เป็นของแบบขนมไทยๆเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ อันนี้ตรงบริเวณนี้เหมือนจะเป็นโซนใหม่ของเขานะครับ
เรือรับลมชมวิวเชิญเลยค่ะพี่ค่ะสอบถามจองบัตรจองตั๋วลงเรือกันได้เลยค่ะ
แต่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเก่านะครับ เราสังเกตว่ามันจะเป็นแบบอาคารไม้นะครับ จริงๆแล้วตรงนี้มันจะเป็นพื้นไม้นะ พื้นไม้ที่แบบเป็นพื้นไม้โบราณเลยครับ ตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยผมคิดว่า น้ำน่าจะอยู่ข้างล่างนะ น้ำท่วม ตอนนี้เขาน่าจะลาดปูนไปนานแล้วนะครับ เนี่ยดูจากพื้นที่เนี่ย อันนี้เดี๋ยวเราเดินกันมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นร้านที่ผมชอบแวะอีกร้านหนึ่งนะครับ เป็นหน่อไม้ต้มใบย่านางนะ หน่อไม้ของร้านเจริวเนี่ยเป็นหน่อไม้อ่อนนะครับ กลิ่นต้มเนี่ยไม่มีกลิ่นหน่อไม้เลยนะ รสชาติ โอเคเลย ต้มกับใบย่านางผมชอบมากๆ แล้วก็ข้างๆก็จะมีพวกน้ำพริกขายด้วยนะครับนี่
จิ้มอะไร
จิ้มมะขามแต่ว่ามะขามแบบ อร่อยหรือเปล่า
ไม่ใช่ ปลาย่างไหม
ได้
ย่างก็จะเผ็ดน้อยค่ะส่วนก็จะเผ็ดน้อยอย่างเงี้ย เอาไซส์ไหนคะมี35 50
ร้านน้ำพริกของเจริวนะก็โอเคนะครับ ผมซื้อมาหลายกระปุกเลย แล้วก็เราเดินมาตรงท้ายตลาดตรงใกล้ๆกับศาลเจ้าแม่ เซงเนี่ยไม่รู้ผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะ ใกล้ๆตรงท้ายตลาดเนี่ยก็จะมีร้านชมพู่ที่ซื้อประจำนะครับ เป็นร้านชมพู่ที่มาทีไรก็มีตลอดเลย แล้วก็จุดแวะอีกจุดนึงก็คือซื้อฝรั่งนะครับ จริงๆตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะ ระยะทางเนี่ยประมาณ 150-170 เมตรเองนะครับ แต่ว่าของขายจะเยอะมากเลย ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย แล้วก็ แบบ คนก็จะแน่นๆหน่อย เลยทำให้ใช้เวลาเดินเนี่ย ค่อนข้างมากอยู่พอสมควรนะครับ จากจุดตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งกินข้าวกันครับ แล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นร้านคู่กันเลยนะครับ ตรงนี้เป็นร้านขนมจีบ เป็นไส้กุ้งนะ ทำเป็นตัวใหญ่มาก แล้วก็ร้านตรงข้ามเนี่ยที่ขาดไม่ได้เลยต้องแวะก็คือร้านหมูทอดครับ หมูทอดร้านนี้นี่อร่อยอร่อยตรงข้าวเหนียวนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปกินใน ร้านอาหารริมแม่น้ำท่าจีนนะครับ
พออันนี้ของกินก็เยอะ
หลังจากที่พกเสบียงกันมาครบครันเรียบร้อยแล้วนะครับ
นายหนับ เออ
ทีนี้เราก็มาหา ที่นั่งทานกันนะครับ เราตัดสินใจมาที่ร้านเป็ดพะโล้นายหนับนะครับ
โอ
ร้านนี้ก็เป็นร้านที่ชื่อดังในสมัยก่อนเนี่ย
้ สวยยัง
ที่ตลาดนี้กลับมาได้นะครับ ก็มีหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะได้มาทำข่าวเป็ดพะโล้นายหนับเนี่ยเลยทำให้จากตลาดที่เริ่มร้างในช่วง
เป็ด เหนียวเออเสียงเคี้ยวออกอ่ะ
หลังสงครามโลกเนี่ย
ว้าว
ก็กลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งนะครับ แต่ว่ามันมีเสน่ห์นะผมว่า ตรงนี้มันจะเป็นแม่น้ำท่าจีนนะครับ
ฝ่ามือ
แล้วก็
ฝ่ามือริมน้ำเอาไหม
ร้านแถวเนี้ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็นแพ เป็นโป๊ะ
เขามีคนแล้ว
ลอยอยู่
ริมน้ำฝ่ามือ
บนผิวน้ำอ่ะอาจจะมีโคลงเคลงนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่หรอก แล้วก็อาหารแถวเนี้ย ก็จะเป็นสั่งได้นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูเป็ดพะโล้นะครับ ที่ขึ้นชื่อของเขา เป็ดพะโล้ในหนับแล้วก็มีเป็ดย่างนะครับ
เองก็เป็นริมน้ำไหม
นี่ ริมน้ำท่าจีนเลย
เย้ โอ้ นี่ กินได้นะครับ อร่อย เขาทำดี เคยกินแล้ว
เอา
ไหนชิมหน่อย กินแบบเพียวๆ
น้องเอาเปรี้ยวๆก็อร่อยเอา มันมีหมูมีกุ้ง
เราก็สามารถที่จะเอาของที่ซื้อมาจากในตลาดนะครับ มารับประทานที่ร้านได้เลยนะ นี่เราลองชิมหมูทอดนะครับ หมูทอดเนี่ยผมชอบเพราะว่าจะมีรสชาติติดหวานนิดๆนะครับ กินเฉพาะหมูก็อร่อยนะ แล้วมันมีมันนิดๆอ่ะผมชอบแล้วก็ข้าวเหนียวก็นุ่มมากๆเลย โอเคนะครับ
อร่อยนะ
แล้วก็ส่วนเป็ดพะโล้ของนายหนับเนี่ยก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะ
กินเปล่าๆคน ติดหวานไง
เป็ดก็จะไม่สาบนะครับ
ชอบ
แล้วก็ไม่เหนียวด้วยกินกับเป็ดพะโล้กินกับข้าวนะครับจะมีน้ำจิ้มที่เป็นรสชาติคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยโอเคเลย
ติดหวานโอนชอบ
ผมว่าเข้ากันดีมาก จานใหญ่นี่กินกัน3คนนะครับกำลังพอดีเลยนะครับเนี่ย
เปิดให้เปิดให้
เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันสักหน่อยนะครับ ตรงนี้จะเป็นวิวของแม่น้ำท่าจีนนะครับ เดินออกมาจากตลาดเนี่ยก็จะเป็นท่าน้ำนะ ทำสถานที่ไว้ให้คนพักผ่อนหย่อนใจมากๆเลย แล้วก็พื้นที่ตรงนี้กว้างมาก ดูปลาสิครับ โอ้โห ปลาโคตรเยอะ เป็นปลาสวายนะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เพราะว่าตรงนี้เป็นแม่น้ำธรรมชาตินะครับ แล้วก็น้ำค่อนข้างที่จะไหลแรงมากเลยนะ กิจกรรมแถวนี้ที่สามารถทำได้นะครับ ก็มีนั่งเรือชมวิวนะครับ ในเรือนี่ก็จะมีอาหารให้ทานด้วยก็แล้วแต่ว่าจะเป็นเรือก็คือแพ็กเกจไหนนะ ก็คือประมาณ 300-500 บาทนะครับ แต่ละลำก็สามารถที่จะติดต่อแล้วก็จองนั่งเรือ เรือก็จะแวะไปตาม วัดต่างๆนะครับ ให้เราได้ลงไปสักการะ แล้วก็มีอาหาร ให้รับประทานให้อาหารปลาอะไรเงี้ยครับ ภายใน1ชั่วโมงครับ ก็สามารถที่จะกลับมาเดินตลาดได้ต่อแล้ว แล้วอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ ก็หลังจากที่เดินตลาดมาเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็คิดว่าน่าจะหาร้านคาเฟ่สักร้านนึงนะ พักผ่อนก่อนที่จะกลับบ้านนะครับ เพราะช่วงเมษาเนี่ยอากาศร้อนจริงๆเลย จากที่ search ดูแถวเนี้ยผมต้องการมาร้านเนี้ยหลายครั้งแล้ว แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมาทีไรเนี่ย มันก็จะ มีทัวร์มาลงคนเยอะมากๆเลย ครั้งนี้ขอผ่านอีกสักครั้งหนึ่งเถอะ ขอเข้าไปดูและผมก็ได้เจอกับมหกรรมรถเยอะแยะจริงๆครับ ก็เหมือนเดิมแต่ครั้งเนี้ยขอเข้าไปดูหน่อยเผื่อจะมีที่นั่งนะ อ๋อร้านนี้ก็ค่อนข้างที่จะดัง ในบริษัททัวร์เหมือนกันนะครับ ชาวจีนเนี่ยก็จะมาเยอะหน่อย เขาก็เลยจะมุ่งหน้ามาที่ร้านนี้แล้วก็มีพื้นที่ให้รถทัวร์จอดก็มีรถตู้มาลงตลอด อันนี้วันสงกรานต์นะเขาจะมีกิจกรรมรดน้ำให้นะครับ พอเข้ามาเนี่ยจริงๆผมไม่เคยเข้ามาลึกขนาดนี้เลยนะ ตรงนี้บริเวณด้านในร้านเนี่ยเหมือนจะมีน้ำนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดู คนก็ค่อนข้างเยอะส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาตินะครับ เท่าที่เห็นเนี่ย ด้านขวาด้านซ้ายที่นั่งค่อนข้างที่จะโปร่งนั่งสบายเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมเลือกไปที่นั่งฝั่งซ้ายดีกว่า ดูครับ ด้านขวามือเนี่ยจะเป็นเหมือนกับเป็นแปลงเกษตรเก่านะครับ เหมือนเป็นสวนมะพร้าวนะครับ แต่ว่าเขาเอาดัดแปลงมาทำเป็นคาเฟ่แล้วนะครับ เหมือนกับให้มีกิจกรรมให้กับนักท่องเที่ยวได้ทำ ตรงนี้ผมมาเลือกนั่งตรงบริเวณที่สามารถห้อยขาได้ชิวๆนะครับ แต่ว่าขอเตือนเพื่อนๆไว้หน่อยนึงนะครับ ว่าตรงนี้ข้างล่างเป็นน้ำนะ แล้วก็เรื่องโทรศัพท์หรือเวลาที่ถ่ายรูปเซลฟี่กันนะครับ ก็ให้ระมัดระวังหน่อยนะครับ แล้วก็รองเท้าเนี่ย ถ้าเป็น
ทับทิมกรอบแล้วก็มีไอติม
รองเท้าที่ห้อย คือไม่ได้สวม
โปะอยู่แล้วก็มีพวกเครื่อง
คือสามารถหลุดได้อะอันเนี้ยตกน้ำได้นะครับ ก็อาจจะต้องถอดไว้ใกล้ๆหน่อยนะครับ ถ้าสังเกตอันนี้น่าจะเป็นชาวจีนนะครับ ชาวจีนเขาก็จะชอบมาพอนั่งรับประทานอาหารเสร็จแล้วก็จะมีเรือนะครับ ให้ลงไปถ่ายรูปเรือสีเหลืองๆเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย ให้ลงไปถ่ายรูปเซลฟี่นะครับ แต่ว่าพายกันเองนะครับ ก็พายกันไปถ่ายรูปตรงร่องสวน พื้นที่ตรงนี้ถ้าเห็นนั่นก็จะเป็นสวนมะพร้าวนะ ผมเดาว่าสมัยก่อนเนี่ยแถวพื้นที่ตรงตลาดดอนหวายเนี่ยหรือนครปฐมเนี่ยก็น่าจะมีการเกษตรเกี่ยวกับการปลูกมะพร้าวนะ ปลูกมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยครับ แต่ว่ารู้สึกมะพร้าวราคาตก แล้วก็ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่สวนมะพร้าวได้ถูกทำมาเป็น
นะ
คาเฟ่ก็ค่อนข้างที่จะหลายที่เลยนะครับ
ขึ้น
แล้วผมว่าให้การตอบรับที่ดีเลยนะ การทำแบบนี้มันทำให้คนที่มาคาเฟ่เนี่ยมีกิจกรรมอะไรทำได้หลายๆอย่างเลยนะครับ สามารถถ่ายรูปได้ด้วยอ่ะ มันได้นั่งกันแบบนานๆนะไม่เบื่อ ในร้านนี่ก็จะมีให้อาหารปลาด้วยนะครับ ปลาแรดเนี่ยเต็มเลยนะครับ ส่วนใหญ่นี่ที่ผมมองเห็นนี่คือปลาแรดตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็ คุ้นกับคนมากครับ มารออาหารที่เราโยนให้นะ โอ้โห เนี่ยครับ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ เป็นร้านที่ดีอีกร้านหนึ่งเลยนะ ผมว่าในช่วงสงกรานต์เนี่ยก็คือมันค่อนข้างที่จะร่มรื่น แล้วก็ ทำให้เราคลายร้อนได้จากการเดินตลาดนะครับ ก่อนกลับบ้าน โอเคครับ เดี๋ยวยังไงก็ขอจบปิดทริปนี้ไปก่อน เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าไปที่ไหนอีก เดี๋ยวผมจะพาไปชิมไปชมนะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆ